เป๊ป กวาร์ดิโอล่า กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาระบุว่า เจ้าตัวนั้นโอเคกับผลที่ลูกทีมเสมอกับนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีก บุกไปเยือนนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด และขึ้นนำก่อนในนาทีที่ สามสิบห้า จากประตูของยอสโก กวาร์ดิโอน แต่ในครึ่งหลัง ทีมเจ้าบ้านมาได้จุดโทษในนาทีที่ ห้าสิบแปด เมื่อแอนโทนี กอร์ดอนทะลุเข้าเขตโทษ แล้วถูกเอแดซอนทำฟาวล์ กอร์ดอนลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเอง และไม่พลาด ทำให้นิวคาสเซิลแบ่งแต้มไปได้ในที่สุดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หลังเกม เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้ให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาเล่นได้ดีในช่วง สิบ นาทีแรก และหลังจากได้ประตู แต่โดยรวมแล้วเราเล่นได้ดี การตัดสินใจของเราช่วงท้ายเกม ไม่ดีพอในการทำให้สกอร์เป็น สองประตูต่อศูนย์ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ยากลำบากเสมอ เพราะพวกเขามีความแข็งแกร่งและตั้งรับลึก เรามีโอกาสหลายครั้ง แต่นิกโป๊ปผู้รักษาประตูของพวกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ดังนั้นเราจึงพอใจกับหนึ่งแต้ม กวาร์ดิโอล่ายังเสริมว่า หลังจากที่เราได้ประตู เราเล่นได้ดีกว่า แต่ก็มีความผิดพลาด ซึ่งทำให้พวกเขาเล่นได้ดีกว่าเราในบางช่วง แต่เมื่อเราคุมเกมได้ เรามีโอกาสที่จะชนะ เมื่อถูกถามถึงการส่งริโก้ ลูอิส และมาเตโอ โควาซิช ลงเป็นตัวจริง กวาร์ดิโอล่ากล่าวว่า มาเตโอทำผลงานได้เยี่ยม และริโก้ก็เช่นกัน รวมถึงแบร์นาโดซินวาก็เล่นได้ดีด้วย